ท่านผู้ชมฮะมีผลการเลือกตั้งซ่อมสอบจ.สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่3เขตนะฮะอย่างไม่เป็นทางการอย่างเป็นทางการนั้นต้องรอกกต.ประกาศออกมาก่อนนะฮะแต่ว่าผลอย่างไม่เป็นทางการนะฮะสอบจ.ของเชียงใหม่ใน3เขตก็จะมี เลือกตั้งซ่อมสอบจ.อำเภอแม่แตงเขต1นะฮะ ก็ คุณชาติชายพาณิชย์อดีตสอบจ.แม่แตงเขต1หมายเลข1จากพรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งนะฮะ ก็กลับมาทวง แชมป์เก่าคืนเป็นสมัยที่2นะครับเขตนี้เนี่ยเดิมเป็นของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะฮะอดีตสสเชียงใหม่เขต5ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ก็เขตนี้ก็เพื่อไทยได้ไปนะครับ ส่วนสอบจ.อำเภอจอมทองเขต2นะฮะ นายรุ่งกัญญานันท์อดีตสทตำบลศพเตี้ยผู้สมัครสอบจ.อำเภอจอมทองเขต2หมายเลข1จากพรรคเพื่อไทยก็ชนะการเลือกตั้งเป็นสมัยแรกนะครับนี่นะฮะความจริงแล้วเขตนี้เป็นเขตของนายนเรศธำรงทิพยกุลอดีตสสเชียงใหม่เขต9ของพรรคกล้าธรรม นะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะนายธนงศักดิ์วีระสอบจ.อำเภอดอยเต่าในฐานะประธานสภาอบจ.เชียงใหม่ ของพรรคเพื่อไทยบอกว่าการเลือกตั้งสอบจ.ทั้ง3เขตพรรคเพื่อไทยชนะ2เขตเท่าเดิมนะครับ ได้ผู้สมัครอิสระอีก1เขต อีกเขตหนึ่งเนี่ย เป็นสอบจ.อำเภอฝางนะฮะเขต
อืม
3อันนี้คนที่ได้ไปเนี่ยเป็นผู้สมัครอิสระหมายเลข2ชื่อนายชัยยุทธสมตา
อืม
ชนะการเลือกตั้งเป็นสมัยแรก ฉะนั้น สรุปนะฮะ เลือกตั้งสอบจ.3 เขตเพื่อไทยชนะไป2เขตก็ได้ไป2เขตเท่าเดิมส่วนอีกเขตหนึ่งได้ผู้สมัครอิสระนะครับ นี่นะครับ ก็ เขตที่พรรคเพื่อไทยชนะเนี่ยชนะคู่แข่งหลักพันคะแนน ส่วนเขตที่ผู้สมัครอิสระได้ไปก็ชนะคู่แข่งหลักร้อย
เออ
รวมแล้วสอบจ.42 เขต นะก็เป็นของเพื่อไทย28เขตของพรรคประชาชน13เขต นะจริงๆพรรคประชาชนมี14เขตนะฮะเสียไป1เขตนะฮะแล้วก็ผู้สมัครอิสระ1เขต นี่นะครับ
อืม
ก็ส่วนทั้ง3เขตที่ มีผู้สมัครของ พรรคประชาชนลงไปก็ไม่ประสบความสำเร็จทั้ง3เขตนี่นะฮะ
เออ เลือกตั้งท้องถิ่นของพรรคประชาชนพรรคส้มเนี่ย มักจะเป็นแบบนี้นะ
ใช่
จะสู้เขาไม่ได้
ใช่
จะสู้เขาไม่ได้นะฮะ เมื่อวานนี้นายรังสิมันต์โรมรองหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับ ไปช่วยนะครับบรรดาผู้สมัครพรรคประชาชนหาเสียงที่ตรังท่านผู้ชมฮะ ไปปราศัยที่ ที่ตรังนะครับสนามกีฬาเทศบาลนครตรังแล้วก็ไปเดินตลาดย่านตาขาวไปเปิดเวทีปราศัยนะครับ ที่ตลาดนะครับ และมีอยู่ช่วงหนึ่งรังสิมันต์โรมได้ให้สัมภาษณ์นะครับ เกี่ยวกับนายกอนุทิน นะครับ คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยบอกแบบนี้ท่านผู้ชมฮะบอกแบบนี้เดี๋ยวฟังเสียงของคุณรังสิมันต์โรมก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้มาเพิ่มเติมกันในประเด็นนี้นะ
คือคุณอนุทินที่บอกว่าคุณรักชาติกว่าใครนะครับแล้วแบ่งเขาแบ่งเรามันไม่ได้เป็นพฤติกรรมของการรักชาติอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยผมมองว่าวันนี้พฤติกรรมที่มันออกมาเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาเล่นงานไม่รู้ว่าจะแก้เกมยังไง คือผมคิดว่าเราอย่าไปเอาเรื่องการเสียสละของพี่น้องทหารมาเป็นผลงานของตัวเองเลยนะครับคุณอนุทินไม่ได้เป็นคนไปรบนะฮะเป็นพี่น้องทหารเป็นทหารชั้นผู้น้อยที่เขาเสียสละตัวเองไปรบเขาเสียสละตัวเองแบบนั้นไม่ใช่เพื่อให้คุณอนุทินมาเป็นนายกเขาเสียสละตัวเองแบบนั้นไม่ใช่เพื่อให้พรรคภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลเขาเสียสละตัวเองนั้นตรงนั้นเพราะเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขากำลังปกป้องคือผืนแผ่นดินไทยดังนั้นเนี่ยผมว่าอย่าไปเอาเรื่องแคมเปญทำแคมเปญแบบนี้เลยมันดูหากินนะครับกับความรู้สึกของประชาชนและอาจจะสร้างบาดแผลให้เกิดขึ้นระหว่างประชาชนด้วยกันเอง
นี่ท่านผู้ชมฮะรังสิมันต์โรมพูดแบบนี้เนี่ยนะฮะ ถูกทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยฟ้องได้เลย
อืมอืม
ฟ้องได้เลย นะฮะแต่ละประเด็นแต่ละประโยคที่นายคนนี้พูดนะท่านผู้ชมฮะเริ่มจาก ที่คุณอนุทินบอกว่ารักชาติกว่าใคร คุณต้องไปหามานะ
อืม
ว่าคุณอนุทินพูดตอนไหนผมเนี่ยรักชาติไทยที่สุดมากกว่าใครทุกคน
อืม
สอง ที่คุณบอกว่าคุณอนุทินแบ่งเขาแบ่งเราเนี่ย แบ่งเขาแบ่งเรา นะ ตรงไหน
อืม
ที่คุณอนุทินแบ่ง
อืม
และใช้พฤติกรรมการรักชาติแบ่งเขาแบ่งเรา
อืม
นะครับ แล้วก็ คุณบอกว่าอย่าเอาเรื่องการเสียสละของพี่น้องทหารมาเป็นผลงานของตัวเอง คุณอนุทินไม่ได้เป็นคนไปรบนะ เป็นพี่น้องทหารเป็นทหารชั้นผู้น้อยที่เขาเสียสละตัวเองไปรบ เขาเสียสละตัวเองเนี่ยไม่ได้มาเพื่อให้คุณอนุทินเป็นนายกนะ เขาเสียสละตัวเองแบบนั้นไม่ใช่ให้พรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลนะไอ้ตรงนี้แหละ
อืม
โดนเต็มๆผมว่าคุณสุประชัยเนี่ยฟ้องได้เลยคนที่ดูกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยนะฮะคุณรังสิมันต์โรมพูด
ใช่
ไม่ใช้ความคิดไม่ใช้หัวคิด พูดไปได้ยังไงว่า เหมือนกับคุณอนุทินเนี่ยถ้าฟังคุณรังสิมันต์โรมให้สัมภาษณ์นะเหมือนกับคุณอนุทินเนี่ย เอาชีวิตเลือดเนื้อของทหาร มาเป็นผลงานของตัวเอง
ใช่ใช่
ไปคุยไปหาเสียงเหรอ คุณต้องไปหาท่อนนั้นมาให้ได้ว่าคุณอนุทินไปพูดที่เวทีไหนสนามปราศัยที่ไหนว่า พี่น้องเสียสละ ทหารเนี่ยที่เขาพลีชีพเนี่ยเป็นผลงานของพรรคภูมิใจไทย โอ้โหอันนี้หนัก อันนี้หนักเลย นะฮะ พูดได้ยังไงว่าเฮ้ย คุณอนุทินไม่ได้ไปรบนะเว้ย
อืม
ทหารเขาไปรบ เขาไปรบก็ไม่ใช่เพราะให้คุณเป็นนายก เขาไม่ได้ไปรบเพื่อที่จะให้พรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลโอ้โห รังสิมันต์โรมพูดแบบนี้ตาย
อืม
มึงตายแน่นอน ถ้าผมเป็นคนของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยผมฟ้องคุณแน่ ผมฟ้องคุณแบบหนักเลยอ่ะ
อืม
อันนี้ทำให้คนเข้าใจผิด ทำให้คนเข้าใจผิดต่อผลคะแนนเสียงด้วยนะ อันนี้ เป็นการใส่ร้ายป้ายสีนะ
อืม
ผิดกฎหมายเลือกตั้งด้วย นะ คือ คนเขาฟังคุณแล้วเขานึกว่าคุณพูดความจริงโอ้ไม่ได้แล้วเราต้องเลือกพรรคประชาชนแล้ว
อืม
เลือกพรรคภูมิใจไทยไม่ได้แล้วเห็นไหม คุณใส่ร้ายป้ายสีพรรคอื่นโดยมีผลต่อคะแนนบวกของคุณ
อืม
อันนี้ผิดนะ ยกเว้นคุณไปหามาให้ได้
ใช่
ยกเว้นคุณไปหามาให้ได้ว่าคุณอนุทินพูดแบบนั้น คุณอนุทินพูดแบบนั้นว่าเฮ้ยที่ผมให้ทหารไปรบเนี่ยเพื่อผลงานของผม
อืม
คุณต้องไปหามา
นี่ ยังมีอีกนะ ยังมี อย่างที่เราเล่าให้ฟังว่าการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวานนี้เนี่ยมันมี ข้อผิดพลาดของทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะแล้วเสร็จแล้วก็มีธนาธรนะ ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ไปหาเสียงนะฮะ แล้วก็พูดถึงปัญหาการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตที่กกต.จัดขึ้น ธนาธรบอกว่าผมเนี่ยอารมณ์เสียมากนะฮะเพราะว่าพบว่า ข่าวการทำงานผิดพลาดของกกต.หลายกรณีทั้งการไม่แปะเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครพอประชาชนไปท้วงบอกว่าผู้สมัครคนนั้นถูกตัดสิทธิ์ไปซึ่งไม่เป็นความจริงมีการแปะ QR code รายละเอียดของผู้สมัครผิดจากปี 69 ไปเป็นข้อมูลของปี 66 การกรอกเลขรหัสเขตผิด เปรียบเสมือนการใส่จดหมายผิดซองอาจทำให้คะแนนเสียงที่ประชาชนลงไปอยู่ในเขตอื่นก็ได้ ทำไมเกิดแต่กับพรรคประชาชนงานนี้ต้องมีคนติดคุกโอ้โห คือถ้ามันผิดเนี่ย บางกรณีเนี่ยมันผิดกับทุกๆคน
อืม
ใช่ไหมฮะแต่ทำไมคุณถึงไปบอกว่าโอ้ทั้งหมดนี้ทำไมมันเกิดขึ้นแต่กับพรรคประชาชนอย่างเดียวเลย
อืม เออ
อันนี้ก็เวอร์เกินไป
เออ
นะเหมือนกับไปทำให้ประชาชนนั้นเข้าใจผิด ว่าโอ้โหพรรคประชาชนนั้นถูกกลั่นแกล้งตลอด
เออ
นะฮะเหมือนกับอยากจะให้คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นสงสารพรรคประชาชน
อืม
ความจริงแล้วเนี่ยอย่าง QR code ผิดเนี่ย ใช่ไหมฮะ จากปี66จากปี69เป็นปี66ผิดมันก็คือผิดทั้งหมด
ใช่ใช่
ผิดมันก็คือผิดทั้งหมด
ถูกต้อง
แล้วทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่มีแต่พรรคประชาชนที่ได้รับผลกระทบเอาคุณไปดูเขตหนึ่งระยองเนี่ยอันนี้หนักกว่าอีก อย่างทนายไพศาลเนี่ยของพรรคประชาธิปัตย์ลงเขตหนึ่งระยองเนี่ย รูปเขาเนี่ยนะฮะถูกรูปของคนอื่นเนี่ยแม็กเย็บทับไปเลยอ่ะ แล้วเป็นเขตอื่นเนี่ยนะ แล้วเขาบอกพอมีคนไปถามกกต.เอ้าพี่ไพศาลหายไปไหนเนี่ยอ๋อเขาถูกตัดสิทธิ์แล้ว
อ้าว
อันเนี้ยพี่ไพศาลเขาก็โดนเหมือนกันใช่ไหมฮะ คือมันเป็นความผิดพลาดของกกต.คนนู้นก็โดนคนนี้ก็โดนมันมีบ้างแต่ไม่ใช่แบบโอ้โหมีแต่พรรคประชาชนโดนพรรคเดียวเลย มันไม่ใช่แบบนั้นคุณไปทำให้คนเกิดความเข้าใจผิดนะธนาธรไปทำให้คนเกิดความเข้าใจผิดเรียกคะแนนสงสารจากความผิดพลาดของกกต.ซึ่งมันโดนคนอื่นก็โดนไม่ใช่พรรคคุณคนเดียวโดน
ถูกต้องใช่ ก็นี่ประชาธิปัตย์โดนเห็นไหม
พี่ไพศาลเนี่ยหนักกว่าอีก
อันนี้หนักเลย เห็นไหม
แหม เนี่ยเห็นไหมรูปคุณไพศาลต้องแหวกดูนะถึงจะเห็น เพราะถูกคนอื่นเนี่ยเอารูปคนอื่นมาติดแล้วแม็กทับไป
ทนายไพศาลนี่ รูปแกดูแบบดูขึงขังนะดูแบบโอ้ไว้นงไว้หนวดดูดุแต่ตัวจริงแบบโอ้น่ารักอย่างกับแมว
<laughs>
แกเป็นคนตลกนะ เนี่ยแล้วโทษนะกลัวเมียที่สุด ทนายไพศาลเนี่ย ตลก เห็นไหม ก็คุณสุภชัยใจสมุทรนะครับประธานคณะทำงานด้านกฎหมายพรรคภูมิใจไทยแถลงข่าวนะครับที่มีรังสิมันต์โรมและก็คนอื่นมาหาว่า พรรคภูมิใจไทยสร้างวาทกรรมเรื่องความรักชาติ ซึ่งกลายเป็นประเด็น ช่วงหาเสียงเลือกตั้งนะครับ คุณสุภชัยเนี่ยบอกว่าพรรคภูมิใจไทยไม่เคยกล่าวหาพรรคไหนเลยว่าไม่รักชาติ นะไม่เคยไปกล่าวหาพรรคภูมิใจไทยไม่ได้ปลุกกระแสรักชาติแต่ส่งเสริมปลุกจิตสำนึกความรักชาติให้เกิดกับคนไทยนะคือไม่ได้หากินกับกระแส เรื่องการรักชาติ แต่ว่าปลุกจิตสำนึกให้คนไทยเนี่ยรักชาติ แล้วก็มีเพียงสองพรรคการเมืองเท่านั้นน่ะที่รู้สึกเดือดร้อนทั้งที่คุณอนุทิน ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อพรรคการเมืองใดเลยเพียงแค่ปลุกกระแสให้รักชาติ ในโลกที่มีการแข่งขันและการข้ามผ่านของวัฒนธรรมหลายเชื้อชาติความรักชาติและชาตินิยมเป็นค่านิยมและคุณธรรมที่คนไทยพึงมี และรักษารากเหง้าของคนไทยสืบทอดไปยังรุ่นต่อไป นะพรรคภูมิใจไทยรณรงค์ปลูกฝังสร้างค่านิยมรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะฮะมาตลอดไม่ใช่เพิ่งมาทำในช่วงหาเสียงเลือกตั้งตอนนี้ และยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยเราจะทำต่อไปเราไม่ได้ตอบโต้ใครแต่จะย้ำจุดยืนของพรรคให้ประชาชนได้พิจารณาประกอบการตัดสินใจยืนยันว่าสิ่งที่เราได้แสดงออกความรักชาติแบบวิถีทางของพรรคภูมิใจไทยที่ทำมาอาจจะมีความแตกต่างจากพรรคการเมืองอื่นที่มีวิธีการแสดงออกเรื่องความรักชาตินะฮะ นี่ครับอีกคนหนึ่ง ที่คุณสุประชัยได้เอ่ยถึงนะครับ ก็ กรณีที่ปรากฏตามสื่อต่างๆโดยนาย
สัทธรัม
ใช่ไหมเขาชื่อนี้ใช่ไหม
สัทธรัมธรรมบุษดี
ทำไมตั้งชื่อแบบนี้นะผมก็ไม่กล้าอ่านเลยสัทธรัม สัทธรัม ธรรมบุษดี ที่เป็นกรรมการประกันสังคมในสัดส่วนของผู้ประกันตนและเคยเป็นผู้ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่
อืม
มีการบอกว่า ถ้าอยากหาแสงหาความนิยมทางการเมืองสัปดาห์สุดท้ายนี้สู้ไปจัดการปัญหาทุจริตภายในประกันสังคมที่มีคนในพรรคภูมิใจไทยเป็นต้นตอ นะฮะ นี่ คือสัทธรัมพูดแบบนี้โดนนะโดนแน่นอน
อืมอืม
นะฮะ บอกว่า ใน สำนักงานประกันสังคม ในกรรมการประกันสังคมที่คุณสัทธรัมเป็นกรรมการประกันสังคมอยู่นะฮะและบอกว่าในประกันสังคมมีการทุจริตมีคนของพรรคภูมิใจไทยเป็นต้นตอ อันนี้คุณไม่รอดแน่ คุณพูดแบบนี้คุณไม่รอดแน่ นะฮะ คุณต้องโดนฟ้องแน่นอน นะฮะ การที่กล่าวอ้างว่าปัญหาทุจริตภายในประกันสังคมที่มีคนภายในพรรคภูมิใจไทยเป็นต้นตอถือเป็นการใส่ร้ายด้วยข้อความอันเป็นเท็จต่อพรรคภูมิใจไทยซึ่งฝ่ายกฎหมายของพรรคจะดำเนินคดีนายสัทธรัมนะฮะแน่นอน คุณพูดไปได้ยังไง หรือว่าคุณมีหลักฐานแน่นอนแล้วไม่กลัวฟ้องมาเลย
อืม
จะแฉหลักฐานถ้าคุณมีหลักฐานแบบนั้นคุณก็เตรียมไว้เลย
อืม
เพราะคุณได้ใช้แน่
อืม
โอ้โหแม่ท่านผู้ชมฮะ
คือเรื่องในสำนักงานประกันสังคมเนี่ยมันมีอะไรที่ผิดพลาดหรือไม่ตรงไปตรงมาถามว่ามีมันมี แต่การที่ไปบอกว่าคนนั้นคนนี้พรรคนั้นพรรคนี้เป็นต้นตอเนี่ยโอ้โห เขาเอาผิดเนี่ยผมยังมองไม่ออกจะไปสู้อะไรยังไง ใช่ไหม
โอ้โหเวลาสื่อมาสัมภาษณ์เนี่ยมันต้องระวังเลยนะ
เออ
ใช้คำพูดเนี่ยแต่เวลาไปขึ้นบนเวทีปราศัยต้องระวังเนี่ย
ใช่
นะฮะ
ถ้าปล่อยให้กรอนพาไปแล้วก็เสร็จ
ก็ดูนัชชาไว้นัชชา ทุกวันนี้ไม่กล้าสู้หน้าคุณหมอ
<laughs> ใช่ คุณชูวิทย์ฮะ คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์โพสต์ Facebook เรื่องมาตรา 112 จุดอ่อนของพรรคส้ม ถึงวันนี้ต้องพูดความจริงที่ธนาธรหรือไม่ว่าใครในพรรคส้ม ที่พยายามแก้ไขความผิดพลาดในอดีตจากการรณรงค์ยกเลิกมาตรา 112 ไม่ว่าจะแก้ตัวยังไงนะครับแต่สิ่งที่ทำมาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่จนถึงก้าวไกลในการปลุกการแก้มาตรา 112 ขึ้นมาใช้หาเสียงก็เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนในสังคมไทย นะ นี่นะครับ ท่านผู้ชมฮะจะอ่านต่อให้ฟังเราดูช่องทางซ้ายมือ ก็มีท่านยุพานะครับมาแสดงความยินดีกับทาง TOP NEWS นะครับ
ใช่ฮะ ท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะ นี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ท่าน มาทุกปีนะฮะ นี่ท่านปลัดยุพานะฮะท่านดร.ยุพาทวีวัฒนกิจบวรฮะ เมื่อก่อนก็เป็นปลัดกระทรวงวัฒนธรรม
ใช่
นะฮะ แล้วก็ไปเป็นปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ นี่ฮะ ก็มาอวยพรเรานะครับ
ใช่ นี่คุณลัคนาก็พาไปนะฮะเขียนอวยพรที่บอร์ดสีขาวนี้
คุณลัคนาก็คือหัวหน้าผมนะฮะ
<laughs>
ก็ดูแล ดร.ยุพานะฮะ ท่านก็จะตอนนี้ท่านก็ดูแล เรื่องของช่วย อธิบดีกรมศิลปากรดูแลงานสร้าง พระเมรุมาตรนะฮะพระพันปีหลวงนะฮะ
อ๋อครับ
ดร.ยุพานะฮะ
อ่านต่อนะฮะ
ต่อฮะต่อ
ที่คุณชูวิทย์เขียนนะครับ แล้วคุณชูวิทย์ก็ยังโพสต์ด้วยนะครับว่า ถึงวันนี้แม้ว่าธนาธรต้องการสลัดภาพแนวคิด แก้ไขมาตรา 112 ยังไงก็ไม่มีใครเชื่อ มีการนำเรื่องยกเลิกมาตรา 112 ขึ้นมาทวนความจำพิธาในนามหัวหน้าพรรคก้าวไกลขอติดสติกเกอร์ที่ฝั่งยกเลิกมาตรา 112 บนเวทีปราศัย ชัยธวัฒน์มาตรา 112 ต้องถูกยกเลิกบนเวทีปราศัย ช่อใครต้องการยกเลิกมาตรา 112 ให้มากองกันที่ตรงนี้ นี่นะออกรายการ ไอติมส่วนตัวผมคิดว่ามาตรา 112 ควรถูกยกเลิกเลย ให้สัมภาษณ์ในรายการ นี่นะฮะแล้วก็มีใครอมรัตน์มาตรา 112 ใช่กฎหมายหรือเปล่า มนุษย์เขียนขึ้นได้ต้องแก้ไขได้และที่สุดต้องยกเลิกได้พูดในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรธนาธรจะตะแบงว่าไม่มีใครพูดว่าจะยกเลิกสักกี่ครั้งกี่หนก็มี digital footprint ให้ดูย้อนหลังได้ชัดเจนที่คุณชูวิทย์เขียนไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยโอ้โห ไปหาคลิปได้เลยฮะ ที่แต่ละคนพูดไม่ว่าจะเป็นช่อชัยธวัฒน์ หรือว่าการติดสติ๊กเกอร์ของพิธาก็ตามนะฮะ ฉะนั้นความผิดพลาดของพรรคส้มที่เน้นคะแนนเสียงโดยไม่มีจริยธรรมทำให้การหาเสียงทุกครั้งสร้างความแตกแยกจนศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคจะไปโทษใครเขาได้และแม้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งห้ามใช้มาตรา 112 หาเสียงแต่ไม่ได้หมายความว่าพรรคส้มจะหยุดคิดเรื่องนี้เพราะขณะความต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญยังทำให้สังคมคลางแคลงใจในท่าทีของหัวหน้าพรรคส้ม ที่ไม่ยกมือว่าจะไม่แตะหมวด1หมวด2อันเกี่ยวเนื่องกับอำนาจอธิปไตยและสถาบันพระมหากษัตริย์รวมถึงท่าทีอื่นๆทั้งเรื่องด้อยค่ากองทัพของพิธาที่หมดแสงไปกับวาทกรรมลบกับใครก็ไม่เชื่อว่าจะชนะเพราะการเกิดสงครามปะทะชายแดนไทยกัมพูชาให้เห็นหลังเลือกตั้งส้มจะยังมีตราบาปในเรื่องนี้ติดตัวไปนี่นะฮะ ก็นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ คุณชูวิทย์โพสต์เอาไว้นะฮะ
อืม
ล่าสุด
อืม
ว่าคือทั้งหมดเนี่ยมันเป็น digital footprint
ใช่
ซึ่งไม่มีใครไปกล่าวหาคุณได้เพราะเป็นคำพูดจากพวกคุณเอง
ใช่
ใช่ไหมที่บอกว่าโอ๊ยพวกเราไม่มีแนวคิดจะยกเลิกมาตรา112เนี่ย
อืม
ก็เป็นสิ่งที่พวกคุณเองเคยพูดเอาไว้
ใช่
ใช่ไหมฉะนั้นพอมาพูดว่าเราไม่มีแนวคิดนี้ ไม่มีใครเชื่อจะมาบอกว่าเราไม่เคยพูดยิ่งจะถูกคนเขาบอกว่าพวกคุณโกหก
เออ
ใช่ไหม
แล้วยิ่งไปพูดอะไรนะ ไอ้อะ แล้วก็อีกหลายคนบอกเรื่องของมาตรา112มันคนละเรื่องกับแก้รัฐธรรมนูญเลยไม่เกี่ยวเลย นะเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญก็เป็นเรื่องกฎหมายสูงสุดเรื่องของมาตรา112มันเป็นกฎหมายอาญามันไม่เกี่ยวกันความจริงมันเกี่ยวกัน
มันเกี่ยวกัน
มันเกี่ยวกันนะฮะเพราะถ้าเกิดคุณไปแก้ไขรัฐธรรมนูญคุณไปมี รัฐธรรมนูญฉบับใหม่และคุณไปแตะต้องหมวดของพระมหากษัตริย์นะครับมันก็จะอาจจะทำให้มาตรา112ถึงจะอยู่ในกฎหมายอาญาเนี่ย
อืม
มันอาจจะหายไปได้
ใช่
นะฮะมันไม่ได้ลิงก์กันทุกนี้มันลิงก์กัน
อืม
นะฮะ มันอยู่คนละฉบับก็ใช่แต่มันเอื้อต่อกัน
อืม
นะครับเพราะว่าในรัฐธรรมนูญมีหมวดของพระมหากษัตริย์ซึ่งห้ามกล่าวอาฆาตมาตร้ายห้ามดูหมิ่นจึงมีมาตรา112อยู่ในกฎหมายอาญา
อืม ถูกต้อง
เอาไว้เป็นเครื่องมือในการลงโทษ
ใช่
คนที่ทำผิดนะครับกฎหมายรัฐธรรมนูญในหมวดพระมหากษัตริย์ คุณจะไปบอกว่าไม่เกี่ยวกันเลยนะคนที่บอกว่าเกี่ยวกันตอแหล ไอ้รักชนกนี่แหละ เป็นคนที่พยายามให้ข้อมูลแบบนี้มันเกี่ยวกันโว้ย นะ
<laughs>
โอ้โหอย่างที่พี่ชูวิทย์บอกแหละ ชาตินี้ทั้งชาติถ้ามึงอยู่พรรคนี้ มึงก็ต้องติดไอ้เรื่องนี้ไป
ใช่
มันเป็น digital footprint รู้จักไหมมันดิ้นไม่หลุดเหมือนอย่างพิธาเนี่ยดิ้นไม่หลุด จนพิธาตายอ่ะ เรื่องที่เคยด้อยค่าทหาร
อืม
ดิ้นไม่หลุดแน่นอน เหมือนกับอุ๊งอิ๊งอ่ะ ชาตินี้ทั้งชาติดิ้นไม่หลุด uncle เนี่ย
ใช่
มันจะติดตัวไปตลอด แน่นอน เหมือนกับณัฐวุฒิน่ะเห็นไหม เผาเลยพี่น้อง
ผมรับผิดชอบเอง
ผมรับผิดชอบเอง
ติดตัวตลอด
ใช่ ยันลูกหลานของณัฐวุฒิเนี่ย ไม่มีทางจะไปลบอะไรไม่ได้